ไปไหน กลับไหนนะ กลับไหนนะ อืม ต้องมาหามาอีกให้ได้5,000เพราะมันต้องจ่ายครึ่งหนึ่ง ฮะ มันทั้งหมด16,000ไง อ่าเราก็ต้องจ่ายทั้งหมด8,000ไหมอ่ะ8,000ไหมอ่ะเพราะว่ามันจะเหลืออีก9,000ถ้ามาจ่าย2,000อ่ะ ก็ต้องติดต่อคนไทยมา ทำหรอกมายืนยันกับเราอ่ะ
มองแต่มอง คุณช้างสวัสดีค่ะ
โอ้ย
แล้วคุณไปวิ่งมาหรือยังคะ
น้อยจัง
สนุกไหม แม่วิ่งไหนไหมวันนี้
ก็เรียกให้โอกาสไปหาคนไทยมายืนยันตัวเองค่ะหรือไม่ก็ต้องเอาบัตรตัวเองมาได้ ก็ต้องหาเอกสารมายืนยันตัวตนตัวเองให้ได้อ่ะ
เรียนช่วยกันเรียน
เยอะแล้วก็ให้เด็กหวานไม้ดูใช่ไหม
ยายเด็กหวานเลยเห็นไหม
เอกสารยืนยันตัวเองไงว่าตัวเองถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ก็ต้องให้คนไทยมา
อีกด้านได้ไหม
ก็ถ้าไม่มีก็หาคนไทยมายืนยันค่ะ ก็เขา